นโยบายเด็กอุดร1อ่านออกเขียนได้ทุกคน หลักการและเหตุผล การอ่านและการรู้หนังสือ เป็นทักษะที่จำเป็นยิ่งสำหรับการเรียนรู้ และการพัฒนาชีวิตสู่ความสำเร็จ การอ่านอย่างคล่องแคล่วและเข้าใจความหมาย จะนำมาซึ่งความรู้และส่งเสริมให้เกิดการคิดวิเคราะห์ มีวิจารณญาณ แยกแยะและประยุกต์ใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต พร้อมทั้งถ่ายทอดสื่อสารให้ผู้อื่นทราบและเข้าใจได้ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 3R8C แต่จากผลการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ยังมีนักเรียนที่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ สาเหตุหลักเกิดจาก ครูขาดรูปแบบวิธีการสอนที่ดี ขาดสื่อนวัตกรรมที่ทันสมัย และตรงกับสภาพปัญหาของผู้เรียน ขาดการนิเทศที่เป็นระบบและต่อเนื่อง และข้อมูลนักเรียนด้านการอ่านการเขียนเป็นรายบุคคลไม่เป็นปัจจุบัน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นป.1 อ่านออกเขียนได้ เขียนคำบัญชีพื้นฐานได้ ชั้นป.2 ถึงป.3 อ่านออกเขียนได้ อ่านเขียนเป็นประโยคและข้อความสั้นๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 อ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้ตามมาตรฐานระดับชั้น และนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ที่มีผลการอ่านการเขียนในระดับปรับปรุง มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในระดับดี กลยุทธ์ในการขับเคลื่อนของโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง 1. ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. ชี้ชัดวิธีสอนให้ทุกโรงเรียนสอนแบบแจกลูกสะกดคำ 3. ครูวัดและประเมินผลการอ่านการเขียนนักเรียนเป็นระยะเพื่อดูความก้าวหน้า ขั้นตอนการดำเนินงานมีดังนี้ ขั้นที่ 1 วางแผน ตระหนักและจัดทำ ขั้นที่ 2 ให้ความรู้เพิ่มพูนทักษะ ครูจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 3 ชี้แนะและติดตาม ขั้นที่ 4 สนับสนุนส่งเสริม ขั้นที่ 5 การวัดและประเมินผล ดังนั้น โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง จึงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาการอ่านการเขียน เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง อ่านรู้เรื่องและสื่อสารอย่างมีคุณภาพ จึงได้จัดทำแนวทางพัฒนาคุณภาพเพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน